Test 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 1 2 1 2
สนุกครับ ลำปางนี่ก็เป็นที่ที่มีที่มาแล้วก็ความหลังเนี่ยเกี่ยวข้องกับวง LOSO เลยเป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดเลยพวกเราก็เริ่มต้นกันที่นี่นะครับ พี่ก็มาอยู่ต้นปี 37 ครับ พี่เสกเนี่ยเขาเคยเล่นที่ลำปางเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าที่ลำปางเนี่ยมีผับชื่อมดยิ้มเนี่ยเป็นผับที่ลูกค้าเยอะสนุกเล่นสนุกแล้วก็เจ้าของก็ดูแลดีอะไรเงี้ยมดยิ้มเนี่ยครับ เนี่ยร้านจะอยู่ข้างในนะครับหลังไปรษณีย์เนี่ย
เริ่มเล่นดนตรีด้วยกันแล้วก็พี่รัฐเขาเล่นอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปแต่พี่รัฐเนี่ยมานอนอยู่ที่บ้านเรา
ขอภาวนาว่าให้มันยังเป็น รูปทรงเดิมอยู่เนี่ยตัวบ้านเนี่ยยังอยู่เหมือนปกติเลยเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นสีขาวหรืออะไรเงี้ยประตูทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นประตูเล็กๆบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของเจ้าของผับนั่นแหละก็อาจจะทาสีใหม่แล้วทำเป็นร้านหมูกระทะไปแล้วเชื่อว่าถ้าพี่เสกมาด้วยเขาคง มีน้ำตาซึมเหมือนกัน
ลงเครื่องบินมาก็มองดูป้าย ลำปางแอร์พอร์ตเนี่ยก็รู้สึกว่าเราได้กลับมาบ้าน หลังที่เราเคยอยู่
โอ้ที่นี่เป็นที่ ที่มีประวัติศาสตร์ของ LOSO เยอะมากครับ
LOSO เย้ เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง เอง
คือตอนนั้นผมอายุ20มั้งใช่20เสกอายุ19คนในวัยนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้มีภาระอะไรไม่ได้มีลูกมีอะไรเนี่ยแล้วมีความฝันมีอะไรเนี่ยไม่เหนื่อยถ้าบอกว่าไอ้ความลำบากก็แค่ลำบากกายอาจจะแบบว่าสตังค์ไม่ค่อยพอใช้หรือว่าการใช้จ่ายอะไรเงี้ยแต่อย่างอื่นเนี่ยสนุกนะครับก็เพราะเราอยู่กับสิ่งที่เรารักนะ
ช่วงนั้นมีแต่ความสนุกเพราะยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่นะยังเป็นวัยที่กำลังสนุกสนานกับชีวิตอยู่เป็นมีความคิดที่พุ่งพล่านเรื่องครีเอทีฟนี่เยอะมากชีวิตมีแต่ดนตรีเท่านั้นเอง
คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดิน ของใจ นอกจากเราจะเล่นแบบนี้แล้วเนี่ยเราประมูลเสื้อสักตัวหนึ่งให้พี่แหลมด้วยดีกว่า เสื้อตัวนี้เป็นของพี่คิงครับ50,000 บาทครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเซ็นให้นะ
ขอบคุณมากครับ
ดีใจนะครับที่ได้กลับมาเห็นประวัติศาสตร์เก่าๆของตัวเองอีกครั้งนะครับนอกจากจะรู้สึกว่ามันได้ย้อนอดีตแล้วมันก็ยังรู้สึกถึงผ่านไปอีกเกือบ30 ปีเราจะมาเล่าเรื่องราวก่อนที่เราจะเป็นวงดนตรีที่ได้รับความรักความนิยมจากแฟนๆมานานอะไรเงี้ยนะครับ
พันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงาม
ที่กลับมารวมกันก็มารวมกันใน ในเวอร์ชั่นที่พี่กลางเล่น bass ครับเพลงนี้คือพี่กลางครับคือชุดนี้
ครับผม
ใจสั่งมาคืนจันทร์อะไรพวกนี้พี่กลางเข้ามาละเพราะว่าพี่รัฐก็ สุขภาพไม่ดีนะฮะยัง ไม่สามารถกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตได้
ชีวิตผมเกี่ยวข้องกับเขาที่พูดถึงคือน้องแตงโมเนี่ยนะครับตอนนี้เขาได้อยู่ที่ สบายๆแล้ว แต่ว่าพี่เสกอยากจะร้องเป็นนี้อีกสักรอบหนึ่ง ให้เขานะครับ
วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง ฉันจะรู้
ก็เป็นอะคูสติกครั้งแรกของในชีวิตเราด้วยซ้ำไปที่เล่นแบบนี้นะครับเล่นเต็มวงอย่างเงี้ยพี่ต้อมมาช่วยด้วยก็คาดว่าจะมีความเป็นพิเศษอยู่ทั้งพี่น้องชาวลำปางแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ชมในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
หวังว่าคืนนี้จะเป็นคอนเสิร์ต ที่ สนุกนะครับของพวกเรา LOSO นะครับ ขนเพลงมาเยอะเลย
มีเซอร์ไพรส์ด้วยมีเพลงเซอร์ไพรส์คนอื่นร้องก็มี
ขอเสียงลำปางหน่อยครับ ขอเสียงลำปางหน่อยครับ
สุดยอดครับ คนดูไม่หนีด้วย อันนี้จริงๆ เราต้องเริ่มแต่เท่าไหร่3 ทุ่มใช่ไหมปาไป5 ทุ่มแล้วถ้าเกิดยังไม่เลิกก็อาจจะถึงเที่ยงคืนได้นะวันนี้พี่เสกก็สนุกมากครับวันนี้
ความเป็นกันเองอ่ะบรรยากาศอบอุ่นมากนะแล้วก็คนดูเขาเรียกว่าเป็น hardcore fan จริงๆแล้วเราจะกลับมาแต่งเพลงแบบของเราให้ฟังอีกครั้งใช่ไหมพี่เสก
ใช่ครับ ขอบคุณ music band ที่ทำให้คอนเสิร์ตวันนี้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวลำปางนะครับขอบคุณมากครับ